สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซี
สวัสดีค่ะ
โอ๊ตยาวชาแนลนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ สวัสดีมันได้สวัสดีนะ
เอาบอมาทั้งเพจสวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี
เอฟ ซี
แม่ต้อมสายหัว
แม่
เอา
บอกไว้บอกไว้
สวัสดี เอฟ ซี แม่ต้อมสายหัว
มากี่
ลูกเคยมันว่าสิหากินง่ายโพดเบิดคลิปก็สิหัวไตเพิ่นเบิ่งบอกว่าซั่น
สวัสดีคนดู ยี่สิบสาม คนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มามุกดาหารพี่น้อง พานิลุยมาอ่านแต่งรอให้ลูกชาย
โอ้ยเอาเช็คมาขืนเงิน
โอ้ยรวยเนาะเจ
โอ้ยอย่าว่ารวย อยากรวยอยู่บ่
โอ้ยบ่บ่
เช็คประกัน
โทรหาแม่ภาพบอกกันแม่ภาพว่าเจที่
เออ ให้เอิ้นเจหน่อยเด้อเอ้ยอยากเป็นเจอยู่บ่เฮาว่า
เออ
บ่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 อยากเป็นดอกก็ซั่นเพิ่นว่า
พาเพิ่นเอาอันเช็คอันเงินประกันล่ะพี่น้องมาขึ้นเงินอยู่อันโรบินสันนะคะ เพิ่นก็เลยพาเพิ่นสั่งสเกิร์ตไว้ลูกชายเพิ่นโดนแล้วเพิ่นก็เลยมาแต่งรอให้ลูกชายนะคะ เดี๋ยวจักหน่อย
อุ้ย
โอ้ <laughs> เริ่มเข้าดูบ่ได้ใส่แมสเด้อ
เออวางใส่แมสไว้
เอาภาษาอังกฤษเนาะอ่านบ่ออกเด้อบัดสวัสดี เอฟ ซี ทั้ง เก้าสิบหก คนนะ คะ
You are very good.
สวัสดีค่ะ แม่ต้อมสายขำมาสั่งเขาเจ้า <laughs> มากี่ได้อพี่น้องเป็นคนตั้งชื่อให้ อันนี้ซ่องไผแม่ต้อมสายหัวเพิ่นว่า เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งอันรถนี่ลุยแต่งรอแล้ว พี่ยุ้ยขึ้นเวทีบ่น้อคืนนี้
ขึ้นค่ะ
คืนพี่น้อง
บ้านได้แต่งหน้าอยู่ห้องได้เมื่อห้องกันแล้วธุระจากธนาคาร
เออตลกแต่งยังไงก็ได้ดอก
โอ้ยคือหลายฉากอยู่ด้วยหมดแล้ว
โอ้เออเดี๋ยวสิไป
มาขอขึ้นฉากเตยแล้วหมดแรงสิเต้นอาหารเขาว่า
เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปอันก่อนขึ้นเวทีอยู่มาแลงสวัสดีคนดูร้อยยี่สิบสี่คนนะจ๊ะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีดีแต่ว่าเป็นตาย้านตาย้านพุ่นน่ะน้ำมึงติล่ะแต่ว่าน้ำบ่งามเนาะแต่ว่าบรรยากาศดีอยู่ ที่มุกดาหารนะคะ เอาลูกชายนี่ลุยมาแต่งรอไปประมาณเฮาไปที่นะ
ไปงานไปท่าน
เอาสิไปจั่งใดบ้านเจ้าของ
สิไปกับยายดอก
เออ
แต่ความไล่สดอยู่กับสีท่านส่งมาเอามือก่อนนะ
เอาหมู่ก็สิจับจั่งซี้แหมเฮาก็ย่างไปแหม
ว่าสิงานไปกับยาย
เออกระเป๋ามาที่หน้าเฮาที่ไหนสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
กระเป๋าบ่หนัก
เออบ่หนักดอกว่าแม่นอันกระสอบข้าวห้าสิบกิโล สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า พี่น้องเดี๋ยวอันสิพาไปเบิ่งอันลูกชายนี่ลุยรอหลายยังนะคะ ดูกล้องหลังนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ร้านแต่งหล่อรถ มาอ่านเปลี่ยนสเกิร์ตรถให้ลูกชายนี่ลุยนะคะ เอาอยู่ใส่รถเจ้าของนั่นบ่แม่นอยู่บ่เอาคือเป็นสีตู้ๆจั่งซั้นหว่าเอาคือเป็นแสงจั่งซี้ แสงเข้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่ยุ้ยน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ เอาอันรถนี่ลุยมาแต่งรอนะคะพู้นเพิ่นย่างเองพู้นเด้พี่น้องเก่งบ่บางทีบางทีบ่ได้ใช้ไม้บ่ได้ใช้ไม้อันสามขาล่ะเด้ย่างเองเก่งคือหยัง <laughs> เอาก็ย่างเองได้ล่ะสิใส่เฮ็ดหยังล่ะหนูป๊าดคืองามแท้บัด
ฟ้าขึ้นล่ะ
<laughs> สวยอยู่นะคะนี่พี่น้อง
สวยสวยค่ะ พอใส่สเกิร์ตเข้าไปที่เหมือนเป็นคนละคันเลย
แม่นค่ะเหมือนรถใหม่เลย
เนี่ยค่ะเป็นคนละคันเลย เรือแล้ว อ๋อค่ะ
โอ้ยพี่น้องสวยอยู่เด้ นี่นะคะ
ข้างหน้ายิ่งสวยเลยค่ะเนี่ย
แต่งอัน ใส่สเกิร์ตใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเบิ่งกี่ล่ะสวยอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ สวยอยู่นะคะหลังจากใส่สเกิร์ตแต่งหล่อเรียบร้อยแล้วพูดพูดแม่เพิ่นยางชมยางชมรถ อุ้ยพี่น้องสวยสวยอยู่
เพิ่นถ่ายอยู่มั้งค่ะถ่ายอยู่ดอก
สวยมากเลยเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สวยมากเลยนะคะอันนี้คือแต่งหล่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เออ สวยบ่พี่น้องสวยบ่สวยบ่นี่คือเปลี่ยนสเกิร์ตแล้วเรียบร้อยนะคะอุ้ยเลิศอยู่นะเลิศอยู่นะ เพิ่นเพิ่นมาเปลี่ยนสเกิร์ตใหม่มาแต่งหล่อให้ลูกชายเพิ่น
อ้าวเขาคง คงง่ายก็เป็นอย่างไกลๆเดี๋ยวนะสิ เรียนมาใหม่เด้อ
โอ้รออยู่รออยู่
บ่เป็นหยังดอกกลมกับนั่น
สร้างแบบใดสันที่แรก ทอเรียนมันน่ะคมกว่ากันได้ล่ะ
ฉันมักเลียมนะสิโทรบอกเอาเลียมมา
อันเอียนก็หม่องเลียมมันนี่มันบ่
บอกค่ะ มันก็สิเปลี่ยนเบิดอันนี้ยายเขาส่งเบิดเบิดค่ะ
เออมันก็คมกว่ากันได้ล่ะอยู่ในแบบมันน่ะ
เดี๋ยวสิคุยกับเขาเบิ่ง
อันนี้ร้านที่ปิดไว้บ่
บอบอค่ะเดี๋ยวสิคุยกับเขาเบิ่ง
เพราะว่าที่เฮาสร้างมันเป็นท่อเหลี่ยมได้มื้อนั้นเนาะ เอาฝนตกแล้วบัดนี้ นี่ลุยไม่ขึ้นไลฟ์สดหรอคะคืนพี่น้องคืนคืนพอดีอั่นมื้อนี้เพิ่นเอาอั่นเอาเช็คอัน เช็คเงินไอ้ประกันอันรถอุบัติเหตุนั่นล่ะพี่น้องประกันอุบัติเหตุรถรถไอ้ที่ชนกันนั่นล่ะ เอาเช็คมาคืนเงินเนาะพี่น้องก็เลยยังไม่ได้กลับไปนะคะพอดีเพิ่นสั่งสเกิร์ตไว้ให้ลูกชายเพิ่นตั้งแต่ว่ามันเกือบเดือนแล้วว่ะพี่น้องก็เลยได้แล้วเพิ่นโทรไปพอดีก็เลยมาก็เลยมาเฮ็ดธุระทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวกลับไปจั่งสิไปอั่น เพิ่นก็จั่งสิไปแต่งแต่งหน้าขึ้นไลฟ์สดนะคะ โอ้ยสวยมากเลยคือจั่งรถใหม่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะเพิ่นมาแต่งหล่อให้ลูกชายเพิ่น เอ้ยสวยอยู่นะสวยเหมือน เหมือนรถใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะเหมือนได้รถคันใหม่เลยนะคะ เฮงๆปังๆนะลูกขับขี่ปลอดภัยนะ สวยอยู่สวยอยู่พี่น้อง เออ ว่าแม่นอันกระสอบเขากระสอบหนึ่งอันได้ยินกระเป๋านะ <laughs> หนักคัก สวัสดีคนดูสองร้อยสี่สิบสี่คนนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้อง สวยอยู่นะ ก็สวยอยู่เนาะ ข้างหลังมันสวยอยู่ เนี่ยค่ะ สวยอยู่จ้า สวยอยู่จ้า สวัสดีคนดู สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะจ๊ะ ค่ะ มื้อนี้อั่นมาอั่นมุกดาหารพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปเก็บเห็ดตั้งแต่เช้าๆพู้นเมื่อยแรง กลับมาฮอดนิลุยก็ว่าอาบน้ำแต่งตัวพาไปมุกแหน่ว่าซั้น พอดีก็เลยอาบน้ำแต่งตัวก็มาเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ ขอบคุณค่ะ อั่น ร้านแม็ก แม็กเพิ่นมีแต่อันงามๆเดะพี่น้อง คุณชายว่าเพิ่นแฮ่งอยากได้ตั่ว สวยๆจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัส ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ รถสวยมาก สวยอีหลีพี่น้องติล่ะ เหมือนอะ เหมือนได้ เหมือนรถใหม่เลยนะคะ เหมือนใหม่เลยนะคะ เหมือนใหม่เลย งามอีหลีพี่น้อง งามอีหลี แต่เบิ่งคุณชายว่าเพิ่นเห็นมันสิอยากได้เดะบัดนี้ ย่ากระเป๋ามา
โอ้
โอ๊ย
ย เอาพลาสติกห่อไว้ก่อนนะ
พี่น้องล่าสุดโชเฟอร์ว่าให้ถอดเกิบขึ้นรถ เพิ่นแต่งอั่นแต่งรอให้ลูก
ตีทั้งตีเราว่าติดสติกเกอร์ก็ได้มั้งเนาะ
เวลาเหยียบเบรก เวลาเหยียบเบรกไฟมันสิขึ้นอยู่นี่นั่ง
สติกเกอร์ของใด ไม่ต้องติดหรอกสติกเกอร์น่ะมันสวยแล้ว
ที่แรกว่าจะติดสติกเกอร์
บ่ว่ามันงามแล้ว
ใส่สเกิร์ตแล้วก็สวยเราก็ติดสติกเกอร์ก็ได้แต่มั้ง
งามหลักค่ะงามหลัก
พี่เยาไลฟ์โดนๆเด้อจ้าชอบดูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เปิดการมองเห็นในโอ๊ตยอดในเด้อพี่
ค่ะ
แม่กระเป๋าให้อยู่นะ โอ้ยเจ้าของเพิ่นว่าให้ถอดเกิบขึ้นรถพี่น้อง เออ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 โอ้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 
ก็ติดสติกเกอร์ก็ได้มั้งเนาะ
โอ้ยมันสวยแล้ว มันงามแล้ว
น้องมันรู้มันรู้ล่ะ
รู้แล้ว รู้แล้วว่ามันขั้นใหม่ละ
ถ้าเบื่อจังสิไปติดสติกเกอร์ใหม่มัน
โอ้ยจักสิไปติดให้หยังดอก
เอาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
บ่ว่ามันงามแล้วบ่ต้องไปติด
แต่งหน้ายาว
เฮงเปงนะคะ โอ้เฮงเฮงปังปังนะคะ เฮงเปงนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สีฟ้าเมื่อแต่งหน้าไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแล้วกัน
นี่ด้วยว่าสิฟ้าไปแต่งหน้าไลฟ์สด โอ้ยแต่งอันตลกซื่อๆก็ขีดหน้าไปโลดแล้วเนาะ
โน แต่งหน้ารถแห้งแต่งยากกว่าธรรมดา
<laughs> บ่ <laughs> เดี๋ยวอั่นสิไปถ่ายอั่นบรรยากาศอั่นหลังเวทีก่อนไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่พี่น้อง
ฝนตกห้ามออกก็ได้เนี่ย
ยังออก
ฝนตกห้ามออกได้เนี่ย
นี่นะคะ
ถ้าเกินมาออก
พี่น้องเบิ่ง
บอก
ฝุ่น
เรียนตัวถึงน้ำ
ฝนกำลังตกแล้วฝุ่น
โอ้ยขันสีออกง่ายก็ได้ติดติดอยู่นะ
ฟ้าครึ้มมากเลยนะจ๊ะ
สามร้อยบาทคนเดียว
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
เอาไปขึ้น
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
สามโมงเจ็ดโมงเลย
ระว่าบอก
สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนจ้า
ก็เรียนกันเลย
ฝ่าวกลับเด้อข่อยอยากเบิ่งตลก <laughs> สิได้เบิ่งอยู่พี่น้องสิได้เบิ่งอยู่สิเมื่อแล้วนี่แล้ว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 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็จะพานิลุย
เด้อบอกเลย
กลับบ้านไปแต่งตลกแล้วนะคะ
โรงเรียนเลย
เอาโรงเรียน
มันคือเร็วเลย มัน
กลับกลับเลย
<laughs> เสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วเสร็จธุระแล้วนะคะ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็
เหยียบเกินไล่เลยมองให้
เพิ่นเริ่มไล่อันจักโมงนี่ลุย
หกโมง
มองเหยียบเกินจะลงไล่
เริ่มไลฟ์
สแตนบายหกโมงบ่เกินทุ่มหนึ่ง
เริ่มไลฟ์ประมาณหกโมงกว่าๆนี่แหละค่ะ
ใครเหยียบที่เหยียบมันไล่ทันทีเลย
รอชมนะคะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วว่าซื้อตอนนี้สิได้เบิ่งทันหมู่บ่ล่ะพี่น้อง
เพราะมันเงาแบบนี้เนาะ มองเหยียบเหยียบลงมันนะ
แอดมินสิดึงเข้ากลุ่มทันบ่ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเร็วๆก็ต้องซื้อไว้เนิ่นๆตั้งแต่เขาเจ้าเปิดเปิดขายบัตรเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไล่ข้าวเดียว
สวัสดีคอนโดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนจ้า
ร้านนี้มันเพิ่งมาถามตอนนี้
กลับบ้านกันจ้ากลับบ้านกันกลับบ้านกันพี่น้อง
ตอนนั้นมาถามร้านนั้น
มันติดเอาซื่อๆ
นี่นะคะ คุณต่อมเป็นคนขับรถมาวันนี้โอ๊ตบ่ได้มานะคะ
ติดเอาหรือนอกหรอก
อีก อีกกี่โลถึงบ้านถึงบ้านคะ
ซุ่มซุ่ม ซุ่มซุ่มซุ่มมันน็อต
ประมาณห้าสิบเกือบหกสิบโลพุ่นล่ะพี่น้องสวัสดีจ้าพี่ยาวสวัสดีค่ะ
น็อต ซุ่มขาวๆมันติดเอา
หมอแคนขึ้นเวทีบ่
ซุ่มคิ้วรอยิง
พี่ต้อมน้อยหมอยหยุบหยิบขึ้นเวทีอยู่บ่เขาเจ้าว่า
ปิดแล้ว
มันมีสุ่มหล่อมันนำเนาะมันก็เลยสวย
เพิ่น
บอก
เราก็
กำลังอั่น
เพิ่นเนี่ย
หลังหลัง
เพิ่นกำลังคุยกันอยู่พี่น้องเพิ่นเห่อรถอยู่
ต้มหน่อยหมอยิบ
บ่น่าจะได้ขึ้นอ่ะ รู้จะได้ขึ้นนี่
ขึ้นแล้วเนาะเป่าแค้น
มันเก่าแล้วเก่าละแป๊บเดียวสิบนาที
ต้อมน้อยหมอยุบยิบเขาจะว่าขึ้นเวทีอยู่
ขึ้นแป๊บเดียว
<laughs> ต้อมน้อยหมอยุบยิบที
ใจดีแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วมั้ง
ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นคลิปพี่ยาวเลยอุ้ยพี่น้องมัน
ก็ออกใส่แล้วสิไปอันนั้น
เพจ
เอ๊ะ
ตลาดอินโดจีน
จะบอกจะบอกให้ฟังเด้อพี่น้องเพจน่ะเพจน่ะเย้าลงคลิปทุกมื้อนะคะแต่ว่าแต่ว่าเพจมัน
ครับเลย ครับเลย
ข้ามหลักสิจังไหนแล้วสิซื้อหมูแหม
ปิดกั้น ปิดกั้นการมองเห็นแหม่พี่น้องเพจมันปิดกั้นการมองเห็นก็เลยลงคลิปหยังไปก็มีไผเบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้ใดผู้ใดบ่เห็นนั่นมันผู้ใดบ่เห็นมันแจ้งเตือนก็รบกวนเข้าไปค้นหาให้แหน่เด้อ
ตัวมาบังคับ
<laughs> เพราะว่ามีแต่คนทักมาหาว่าอั่นพี่ยาวพี่โอ๊ตคือบ่ลงคลิปค่ะไปเฮ็ดหยังคือบ่ลงคลิปข้อยลงทุกมื้อเด้พี่น้องเทิง YouTube เทิงเพจข้อยลงทุกมื้อเลยแต่ว่า เอฟ ซี ว่าบ่เห็นจักเทื่อเพจมันปองร้ายข้อยมันปิดกั้นข้อย ข้อยก็เลยต้องไลฟ์สดดู๋ๆเปิดการมองเห็นพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนนะคะ
สี่ห้าโมง
ขอเบิ่งหน้าพี่ต้อมใกล้ๆเนี่ยจ้า ชอบค่ะโอ้เพิ่นขับรถอยู่ข้างหน้าพุ่นพี่น้อง
สิได้เบิ่งเพิ่นง่ายๆมันบ่ได้ทาแป้ง
นี่อย่างเอาไปครับ
เห็นแล้วบ่พี่น้องเห็นแล้วบ่
นี่อย่างโอ้ย
นั่นคันเพิ่นว่า
แค่อย่าง
คันเพิ่นบ่ได้ทาแป้งเพิ่นไม่สิให้เบิ่งหน้าพี่น้อง ท่าน
เกี่ยวห้าแปลงเย้า
ท่านฮอดบ้านอยู่ติเหย้าว่าซั่นยังเลยค่ะ อ๋อเพียน พี่น้อง พี่น้องถึงแล้วบ่ค่ะ ถึงหรือยังคะ ฮอดอุบลแล้วบ่ค่ะไปสารคามต่อแล้วบ่
กลับมาเปลี่ยน
ตอนนี้ยังบ่ได้กลับบ้านอยู่ค่ะ พี่น้องมาเฮ็ดรถซั่วสิแล้วนี่เดี๋ยวจะนอนหลับได้ตื่นหนึ่ง
เอ้ย
<laughs>
โหลด นี่นั่งไปจนง่วงมึงสิยาวยาวลงยาวละเด้อแล้วค่อยห้องขึ้นมา
พากันไปไสน้อหัวแต่เลิกงาน
คันมันบ่เอื้อนก็เสีย
เอ้าบ่รู้ว่าหลับแต่เหิงเด้อ
โอนสอดสอดต่ออยู่บ่
มันเมื่อยแรงเนาะ
การขายของ
มาอั่นมุกดาหารค่ะ พานิลุยมาขึ้นเช็ค เอาเช็คมาขึ้นเงินเนาะพี่น้องเนาะ เช็คอันประกันเพิ่นเอามาขึ้นเงิน แล้วก็เพิ่นก็เลยมาแต่งหล่อให้ลูกชายเพิ่น แล้วตอนนี้กำลังจะพาแม่ไปซื้ออั่นซื้อหมู ไปไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวทำ เลี้ยงพระ วันเกิดนิรุยนะคะ เลี้ยงพระเก้าองค์วันเกิดนิรุยค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปนะคะ กำลังฮอดยโส อ๋อ แปลว่าไปแล้วกลับมาแล้วบ่ กลับมาฮอดยโสบ่พี่น้อง เราจะเมื่อกาฬสินธุ์หรือเราสิเมื่อสารคาม หาหมออยู่ไส สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบห้าคนนะจ๊ะ
เรากลับไปอุบลฮับลูกแล้วก็สิกลับมายโสสารคาม
อ๋อ เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่น้อง เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ พี่น้องเบิ่งตอนนี้อยู่มุกดาหาร เดี๋ยวสิพาคุณแม่ไปซื้อหมู ซื้อหมูไป เฮ็ดเนื้อแดดเดียว ไว้ถ้าให้อั่นแขกมากินข้าว
สองวันไม่ยัง
หาเพิ่นอยาก
อินโดจีนก็บ่ไปบ่บาน
หาเพิ่นอยากซิมเนื้อหมูแดดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
อินโดจีนปิดแล้วได้ย้ายบ่ทันเด่น
สิไปหยังยายอินโดจีน
ปิดแล้วอินโดจีนหาโมง
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบแปดคนนะจ๊ะ
บอกว่าธนาคารตัวไปมันมันต้องไปหากัน
ข้อยบอกแล้วตัว ข้อยว่าให้มาผู้ละคัน
โอ้ยังไม่เฮ็ดรถธุระ
พี่ต้อมคือว่าจะเปิดช่องใหม่ คือบ่เห็นจักเทื่อน้อ โอ้ยพี่น้องจักยามใดล่ะ จักยามใดเพิ่นสิเปิดช่องล่ะ ลูกสาวเพิ่นแฮ่งว่าอยู่ บ่เปิดช่องบ่ให้กินกุ้งนำเด้
อยู่นี่
ลูกสาวเพิ่นว่ามื้อนั้น มันก็คายากหลายหลายอย่างพี่น้อง <laughs> จักยามใดเพิ่นสิว่าง จ้าน้องสาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ เพิ่นกำลังจะไปสารคามว่าซั้น เราก็กำลังจะฮอดยโส สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะจ๊ะ พี่น้องกำลังเดินทางไป
เราจะสุดนั่นแน่
ซื้อหมูที่มุกดาหาร
ชุดนอนตรงรวยตรงดี
อิหยังยาย
นั่นชุดนอนนอน
โอ๊ย ขี่กายมาแล้ว สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนจ้า เอาละพี่น้องพอแล้วเนาะพอหอมปากหอมคอพอได้คุยกับพี่น้อง สำหรับไลฟ์สดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอาถ้วยโฟมมาไปเข้าเจ้ากินถ้วยโฟมเนาะ
กด subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องโอ๊ตยาวชาแนลแฟนเพจด้วยนะคะไลฟ์สดนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนเดี๋ยวมาแรกจะไปถ่ายบรรยากาศหลังเวทีเบิงอีกที่หนึ่งนะคะ
จังบ่ได้ล้าง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ